สำหรับอุปกรณ์การสร้างฝั่งด้านขวาก็จะเป็นพวกบล็อกต่างๆแบบนี้ ซึ่งบล็อกตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นบล็อกที่เป็นแบบว่าจำพวกหินอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นพวกไม้อะไรแบบนั้นน่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำ แล้วก็เป็นกระจกแบบนี้เป็นบล็อกเต็มนะ ซึ่ง slab ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เป็น slab cobblestone จะดีกว่าเนาะ เพราะมันหาง่ายมากที่สุดแล้ว แล้วก็ถังน้ำสองถัง ตรงนี้ก็คือ magma block ตรงนี้คือ observer แล้วก็ torch เจ็ดอันนะครับผม กล่องฝั่งนี้ตรงนี้คือ minecart with hopper ซึ่งตรงนี้คือบล็อกที่เราจะเอาไว้ mark พื้นสำหรับตอนที่เราสร้างมันก็จะง่ายขึ้น บล็อกตรงนี้ให้เราหามาอย่าให้มันซ้ำกับ บล็อกตรงนี้มันจะไม่เหมือนกัน ตอนที่เราสร้างเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น อย่างสุดท้ายก็คือตรงนี้ ซึ่ง trident เนี่ยถ้ามันแบบว่าใกล้พังแบบนี้เห็นป่ะ มันก็ยังสามารถใช้งานในฟาร์มได้อยู่ แถมมันสามารถใช้งานได้ถาวรสำหรับในฟาร์มเท่านั้น ถ้าเราเอามาใช้เองเนี่ยมันก็จะพังตามปกติ ที่เหลือเนี่ยก็เตรียมให้ได้ประมาณแบบนี้เลยนะ สำหรับขั้นตอนการสร้างเนาะพื้นที่ในการสร้างเนี่ยทุกคนจะสร้างบนพื้นแบบนี้ก็ได้ หรือจะไปสร้างบริเวณในทะเลแบบนั้นเห็นไหมฮะทุกคนก็สามารถสร้างได้หมดเลยนะแต่ถ้าเราสร้างบริเวณในทะเลเนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตมากที่สุดภายในเกมแล้วถามว่าเราสร้างบนดินแบบนี้มันไม่ได้ผลผลิตเลยเหรอไม่ใช่นะครับผมมันก็ยังได้ผลผลิตเหมือนเดิมแต่มันจะน้อยกว่าการที่เราสร้างในทะเลแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ผมจะมาสร้างบนพื้นละกันเนาะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันใช้งานได้จริงๆและได้ผลผลิตจริงๆนะครับผมโดยพื้นที่ในการสร้างเนี่ยทุกคนต้องหาพื้นที่ที่มันอยู่ต่ำมากที่สุดก็คือ วาย หกสิบสาม แบบนี้นั่นแหละฮะของผมเนี่ยตรงเนี้ยคือ วาย หกสิบสาม เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยสามารถสร้างตรงนี้ได้เลยถามว่าทำไมต้องเป็น วาย หกสิบสาม ใช่ไหมเพราะเป็นระดับเดียวกับพื้นที่ของทะเลแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่จะสร้างในทะเลหรือในพื้นที่แบบนี้ก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราต่อบล็อกสูงขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บล็อกถ้าทุกคนจะวางบล็อกแบบนี้แบบนี้แบบนี้นับไปทีละบล็อกเนี่ยมันจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยสามารถคำนวณพิกัดภายในเกมได้มันก็จะสะดวกมากขึ้นก็คือให้ทุกคนเนี่ยเอา วาย หกสิบสาม ณตอนนี้บวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบ บล็อกที่เราจะต่อสูงขึ้นไปเราก็จะได้สองร้อยสิบสามนั่นเอง ให้เราต่อบล็อกสูงขึ้นไปจนถึงสองร้อยสิบสามนั่นเองไม่ต้องนับให้เสียเวลาเลย ในณตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงสองร้อยสิบสามแล้วแล้วทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยวางบล็อกทางด้านขวาสามบล็อกหนึ่ง สอง สามแล้วเราก็มายืนที่เดิมตรงนี้แล้วเราก็วางบล็อกทางด้านซ้ายสองบล็อกนะ หนึ่ง สอง แบบนี้ ทางด้านซ้ายฝั่งนี้เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยต่อบล็อกไปทางด้านหน้า หก บล็อกนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก แล้วเราก็กลับไปทางด้านขวาฝั่งนี้ ให้ทุกคนเนี่ยต่อบล็อกไปด้านหน้าเท่ากับฝั่งนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเราก็วางบล็อกให้มันชนกัน จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยวางบล็อกมุมนี้ แบบนี้นะ แล้วก็ด้านหน้า จากนั้นให้ทุกคนวางบล็อกที่เราจะ mark จุดเนาะ ก็คือเป็นบล็อกนี้ ให้เรายืนตรงนี้ เห็นไหมฮะ หันไปทางด้านหน้า แล้วเราก็วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จากนั้นวางด้านขวาฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ที่เหลือเนี่ยเราก็วางบล็อกธรรมดาแบบนี้ได้เลย พอเรา mark จุดแล้วเนี่ยมันก็จะดูง่ายขึ้นแบบนี้เลย แล้วฝั่งด้านหลังตรงนี้ให้เราวางบล็อกแบบนี้นะ วางตามแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ลงมาด้านล่าง ให้เราวางบันไดลงมาด้านล่าง สี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งการวางบันไดเนี่ยทุกคนอาจจะวางบันไดไปถึงด้านล่างเลยก็ได้ เพราะว่าทางขึ้นเนี่ยทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าจะขึ้นมาแบบไหน หรือจะใช้วิธีแบบไหนเนาะ อย่างเช่น ใช้เป็นบันไดลิงแบบนี้ หรือจะใช้เป็นลิฟต์น้ำ ใช้ประตูนรกวาร์ปขึ้นมาแบบนั้นก็ได้ หรือจะใช้เป็นปีกบินขึ้นมาแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน มันมีหลายวิธีมากๆเลยนะ ซึ่งตรงนี้ให้เราวางบล็อกตรงนี้วางไปเลยนะ แบบนี้มันจะวางได้ แล้วเราก็วางบล็อกล้อมรอบแบบนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้ใช้บันไดให้เราขุดออกได้เลย แล้วเราก็วางบล็อกธรรมดาเนาะ ทีนี้ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยให้เราวางบล็อกไปทางด้านหน้าสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม ทางด้านขวาก็เหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้ แบบนี้เลยนะ จากนั้นให้เราขึ้นไปด้านบนตรงนี้เนาะ ซึ่งด้านบนเนี่ยให้เราวาง piston ตรงมุมด้านซ้ายฝั่งนี้เนาะ ก็คือมันจะตรงกับทางขึ้นเลยเห็นไหม ฝั่งนี้ แล้วเราก็วางมุมนี้ แบบนี้เลย ด้านหลังให้เราเว้นไว้ จากนั้นตรงนี้ให้ดูดีๆนะ ก็คือพอเราวางแบบนี้แล้ว ให้เราไปยืนทางด้านข้างฝั่งด้านซ้าย แบบนี้หันหน้าไปทางนู้น แล้วเราก็วาง observer ด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็มายืนฝั่งนี้ วาง observer ตรงนี้ ยืนแบบนี้ วาง piston ยืนข้างๆ วาง observer ยืนแบบนี้ วาง observer แล้วก็ยืนแบบนี้ วาง piston แล้วก็ยืนข้างๆ วาง observer แล้วก็ยืนแบบนี้เนาะ วาง observer piston แล้วก็ยืนแบบนี้ วาง observer อันสุดท้ายให้เรายืนแบบนี้ แล้วเราก็วาง observer ตรงนี้ แล้วอย่างต่อมาให้ทุกคนเนี่ยวางกำแพงด้านข้าง ให้เราวางสูงขึ้นมาสามบล็อก ก็คือเป็นแบบนี้ ห หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็วางฝั่งนี้เท่ากันเลย แล้วเราก็วางล้อมรอบให้มันเท่ากันเนาะ ด้านหน้าตรงนี้ให้เราวางแบบนี้ จากนั้นให้เราวางกระจกตรงกลางฝั่งนี้ มันจะตรงกับบันได แล้วเราก็วางทางด้านขวา แล้วเราก็วางบล็อกให้มันเท่ากันเลย แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็ด้านบนเนาะ ด้านในจะเหลือช่องว่างอยู่เนาะ ให้เราวางบล็อกอุดให้หมดเลยนะ ตรงกระจกตรงนี้เราก็วางด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เนาะ แล้วขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนเนี่ยลงไปด้านล่างตรงนี้ ลงมาแบบนี้ ทางด้านซ้ายฝั่งนี้ให้เราวางกล่องมุมนี้แล้วก็มุมนี้ จากนั้นให้เรากดย่อ แล้วเราก็วาง hopper ด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็วางรางรถไฟด้านหน้าแบบนี้ เห็นไหมฮะ มันจะวางได้ ซึ่งบางคนเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เห็นรางรถไฟไหม มันจะหันหน้าไปทางนู้น แบบนี้เราจะไม่เอานะผม วิธีแก้ก็คือให้เราวางบล็อกทางด้านข้างแบบนี้ แล้วเราก็วางรางรถไฟตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนทิศทันทีเลย แล้วเราก็ขุดบล็อกตรงนี้ออกได้เลยเนาะ จากนั้นวาง minecart with hopper ด้านบน แล้วเราก็วาง slab ทางด้านขวาฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ทางด้านซ้ายฝั่งนี้ เพื่อไม่ให้ minecart with hopper เนี่ยมันขยับไปไหน แล้วเราก็ขึ้นไปด้านบน ตรงด้านบนตรงนี้ให้เราวาง lever ตรงนี้ lever เนี่ยมันจะตรงกับ piston ตรงนี้ เห็นปะ แล้วให้ทุกคนเนี่ยกดคันโยกสองที หนึ่ง สอง ถ้ามันใช้งานได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะให้เราปิดไปก่อนเนาะ จากนั้นตรงนี้ถ้าเราจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยเราจะวางบล็อกเป็นขั้นบันไดก็ได้นะ อย่างเช่นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน หรือจะใช้เป็นบันไดแบบนี้ก็ได้ ตรงนี้แล้วแต่เลยนะว่าจะใช้แบบไหนเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไปด้านบน จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยปา trident ไปที่ piston ตรงนี้ ปาเข้าไปแบบนี้ จากนั้นให้เราวางน้ำตรง piston ตรงนี้ ย้ำนะว่าให้เราวางน้ำตรง piston ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าให้วางด้านล่างตรงนี้นะ ไม่ใช่นะ เล็งไปที่ piston แล้วเราก็วางน้ำ แล้วเราก็ลงไปด้านล่าง จากนั้นกดคันโยกหนึ่งที แล้วขึ้นไปด้านบน มันจะทำงานแบบนี้ น้ำตรงนี้มันจะไม่หายไปไหน ถือว่าเราทำถูกต้องแล้ว แล้วทีนี้ให้เราวางบล็อกล้อมรอบตรงนี้ ก็คือวางมุมนี้ ด้านข้าง แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง อย่างต่อมาให้เราปิดเครื่องก่อนเนาะ แบบนี้ ซึ่งเราจะต่อบล็อกลักษณะแบบนี้สูงขึ้นไป สิบหก บล็อกนะครับผม ก็คือถ้าเราวางตรงนี้ก็คือบล็อกที่หนึ่งและ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก แล้วเราก็ต่อบล็อกให้มันเท่ากันทุกด้านเลยนะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ ขึ้นมาด้านบนเนาะ เห็นไหมฮะ มันจะเท่ากันแบบนี้ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเนาะ ตรงด้านบนตรงนี้เราจะวางเป็นแมกมาบล็อกจะเป็นแบบนี้ เราจะวางตรงด้านบนก็คือวางแบบนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ จากนั้นให้เราวางตรงมุมด้วยก็คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ แล้วขั้นตอนต่อมาเราจะวางบล็อกไปทางด้านข้าง ยื่นออกไป แปด บล็อกนะครับผม เราจะวางตรงไหนก็ได้นะ อย่างเช่นมุมนี้หรือฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลย อย่างเช่นผมจะวางมุมนี้แล้วกัน ก็คือวางบล็อกทางด้านหน้าตรงนี้ บล็อกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็กลับไปที่เดิม วางมุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กลับไปที่เดิม วางมุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ ห้า หก เจ็ด แปด กลับไปที่เดิมเนาะ วางมุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะเป็นแบบนี้นั่นเอง แล้วทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยวางบล็อกล้อมรอบทั้งหมดตรงนี้ ก็คือวางตีกรอบแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ วางให้มันชนกัน แล้วก็ฝั่งนี้เราก็วางเหมือนกันเลย วางให้มันชนกัน แล้วช่องว่างที่เหลือเนี่ยให้เราวางบล็อกอุดทั้งหมดเลยนะ วางไปเรื่อยๆ พอทุกคนวางพื้นเสร็จแล้วแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนเนี่ยวางกำแพงสูงขึ้นมา สิบสาม บล็อก ก็คือตั้งแต่มุมนี้ขึ้นไปด้านบน อันนี้ก็คือบล็อกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม เราก็จะวางให้มันสูงแบบนี้ล้อมรอบทั้งสี่มุมเลย ในณตอนนี้ผมก็ได้วางกำแพงล้อมรอบทั้งหมดแล้ว แล้วทีนี้เราจะทำน้ำ Infinity เราจะวางตรงกลางก็ได้นะ อย่างเช่นแบบนี้ แล้วเราก็วางน้ำมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ มันจะเป็นน้ำ infinity แล้วทีนี้ให้เราวางบล็อกตรงมุมนะ แบบนี้ วางไปหนึ่งบล็อก แล้วเราก็วางบล็อกทางด้านข้างสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ก็สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็วางบล็อกตรงกลางตรงนี้หนึ่งบล็อกแบบนี้ แล้วเราก็วางบล็อกทางด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราจะวางแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะ ให้มันเหมือนกันนะผม เห็นไหมฮะ ทั้งสี่มุมเหมือนกันเลย แล้วเราก็วางน้ำตรงมุมนี้ ให้มันไหลมาเรื่อยๆ แล้วก็มุมนี้ มุมที่สาม แล้วก็มุมสุดท้าย จากนั้นให้เราวางน้ำไปเรื่อยๆ ให้มันเท่ากัน น้ำมันจะไหลมาถึงตรงกลาง พอดีแบบเป๊ะๆเลย แล้วเราก็วางน้ำมุมนี้ด้วย วางไปเลย แล้วก็มุมนี้เนาะ แล้วก็มุมสุดท้าย มันจะไหลมาเท่ากัน ตรงนี้ที่มันไม่เท่ากัน เพราะว่ามันมีตรงนี้อยู่ ให้เราอุดแบบนี้ แล้วเราก็ขุดออกเนาะ หลังจากนั้นให้เราไปสักหนึ่งมุม อย่างเช่นมุมนี้ ให้เรายืนบล็อกนี้เลยนะ แล้วเราก็นับขึ้นไปด้านหน้าสามบล็อก บล็อกที่หนึ่ง สอง แล้วก็บล็อกที่สาม บล็อกที่สามเนี่ย ให้เราวางบล็อกสูงขึ้นไปสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วด้านล่างเนี่ยให้เราขุดออก ให้เรายืนตรงนี้ จากนั้นให้ทุกคนเนี่ยวางบล็อกทางด้านขวา สิบสอง บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ให้เรากลับไปที่เดิม ตรงนี้เนาะ ให้ทุกคนต่อบล็อกไปทางด้านหน้า สิบสาม บล็อกนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ให้เรากลับไปที่เดิม ตรงนี้ ให้เราขุดทางด้านขวา สอง บล็อก หนึ่ง สอง แล้วเราก็กระโดดไปตรงนี้ ขุดด้านหน้าตรงนี้ สอง บล็อก หนึ่ง สอง กระโดดข้ามไป ขุดตรงนี้ สอง บล็อก หนึ่ง สอง กระโดดข้ามไป ขุดตรงนี้ สอง บล็อก หนึ่ง สอง มันจะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า จากนั้นให้เราวางบล็อกไปทางด้านหน้าเท่ากับฝั่งนี้เลย ดูเป็นตัวอย่างเนาะเห็นป่ะ มันจะเท่ากันเนาะ แล้วเราก็วางให้มันเท่ากันทั้งหมดเลย แล้วขั้นตอนต่อมาให้เราทำแบบนี้นะก็คือวางบล็อกธรรมดาตรงไหนก็ได้นะอย่างเช่นตรงนี้แล้วเราก็วางกระจกด้านบนแบบนี้ด้านล่างเนี่ยให้เราขุดออก จากนั้นวางกระจกให้มันเท่ากับพื้นด้านล่างเลยเดี๋ยวจะวางให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน แล้วเราก็ทำแบบนี้ทั้งสี่อันเลย ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็จะทำแบบเดิมเลยก็คือวางบล็อกด้านบนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะ วางเหมือนกันเลย แล้วทีนี้เราก็วางกระจกเหมือนเดิมเลยก็คือแบบนี้แล้วก็วางด้านบนแล้วก็วางให้มันเท่ากันเนาะ ซึ่งตรงนี้เราวางมาแล้วสองชั้นชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่สามเราก็วางแบบเดิมเลย วางบล็อกด้านบนแบบนี้เนาะ แล้วเราก็วางกระจกแบบเดิมเลยนะแบบนี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรยากเลยคือแบบว่าทำเหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้เราวางปิดหลังคา แบบนี้ปิดไปให้หมดเลย ตอนนี้ผมได้ปิดหลังคาทั้งหมดแล้วซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี monster สามารถเกิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนจะปักไฟ แบบนี้ก็ได้มันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันแต่ผมแนะนำว่าให้เราใช้เป็น slab แบบนี้จะดีที่สุดให้เราวาง slab เนี่ย ไปเรื่อยๆทั้งหมดตรงนี้เลย สำหรับในตอนนี้ผมก็ได้วาง slab ด้านบนแบบนี้แล้วพวก monster ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถเกิดด้านบนตรงนี้ได้แล้วทีนี้ฟาร์มของเราเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วให้เราลงมาด้านล่างตรงนี้จากนั้นปักไฟตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้กับตรงนี้ด้านล่างตรงนี้เราก็ปักไฟตรงนี้แล้วก็ด้านล่างเนาะ มุมนี้ กับมุมนี้ เราปักไฟแค่นี้ก็สว่างทั้งหมดแล้วทีนี้ให้เรายืนด้านบนตรงนี้เพื่อรับเลเวลจากนั้นให้ทุกคนกดคันโยกตรงนี้แบบนี้ เพื่อเป็นการเปิดเครื่องฆ่าโดยอัตโนมัติเราก็จะได้ของแบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้ดาบเลยสักนิดเรามีหน้าที่แค่ยืนรอเฉยๆแค่นั้นเองนะผมหรือว่าจะยืนดูด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะ สำหรับคนที่ไม่มี monster เกิดออกมาสักตัวเลยแบบนี้วิธีแก้ก็คือให้เราไปที่ Setting ตรงนี้เนาะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนตรงนี้ให้เรากดเข้าไป แล้วเปลี่ยนเป็นโหมด Hard ตรงนี้ แล้วเรากดกลับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะมันไม่ได้แบบว่าเกิดออกมาแบบรัวขนาดนั้นนะเพราะตัวเกมเนี่ยมันจะมีสามระดับระดับแรกก็คือไม่มีเกิดเลยระดับที่สองก็คือเกิดระดับปานกลางอาจจะเกิดประมาณ หนึ่งถึงห้า ตัวและระดับสุดท้ายระดับที่สามเนาะก็คือเกิดทีละห้าตัวถึงสิบตัวเลยคือแบบเกิดพร้อมกันเลยอ่ะมันจะไม่ได้เกิดแบบโอ้โหล่วงลงมาทีละยี่สิบตัวขนาดนั้นมันก็เวอร์เกินไป เห็นไหมฮะทุกคนเกิดออกมาแล้วนะครับผม skeleton ซอมบี้และ spider หรือว่าแมงมุมนั่นเองตอนนี้เรายังไม่เจอ creeper เลยเนาะเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะเกิดออกมาหรือเปล่าเนาะอ่าพูดถึงก็มาเลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวรอมันตายไปเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลเวลกันเนาะว่ามันได้เยอะหรือเปล่านะ เห็นปะซึ่งเลเวลเนี่ยมันไม่ได้เยอะแบบเวอร์แบบจัดๆขนาดนั้นไปดูของกันนะของด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมฮะอันนี้แค่แป๊บเดียวนะแล้วบางครั้งถ้าเราโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้พวกแครอท potato หรือเป็นชุดเกราะแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ต้องใช้ดวงล้วนๆเลยนะ แล้วสำหรับอย่างสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือวิธีการ เอ เอฟ เค เนาะหรือการยืนนิ่งๆเพื่อรับของเพราะว่าบางคนเนี่ยยังเข้าใจผิดกันอยู่ว่าถ้าเราเปิดการใช้งานแบบนี้เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ตามสบายเลยแบบนั้นเป็นความคิดที่ผิดนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอย่างเช่นตอนนี้มันมีซอมบี้อยู่นะถ้าสมมติว่าผมออกห่างนะ ดูนะมันยังอยู่นะแล้วผมลงไปด้านล่าง แบบนี้แล้วก็เดินกลับบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราจะกลับมาใช้งานแบบเดิมเนี่ยซอมบี้ตัวเมื่อกี้มันจะหายไป เห็นปะมันจะหายไปแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องยืนบริเวณตรงนี้หรือด้านบนตรงนี้เพื่อรับเลเวลแต่ไม่แนะนำให้ยืนด้านล่างตรงนี้ไม่แนะนำนะ แล้วเราก็เปิดเครื่องค้างไว้แบบนี้ถ้าเราทำแบบนี้จะถือว่าถูกต้องแต่บางคนบอกว่าถ้าเราจะไปทำอย่างอื่นล่ะอย่างเช่นเดินกลับบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมแนะนำว่าให้เราปิดการใช้งานก่อนตรงนี้ปิดการทำงานแล้วจากนั้นทุกคนก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ตามสบายเลยอย่างเช่นเดินกลับบ้านเดินไปหาเพื่อนอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถทำแบบนั้นได้เลย สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ขอย้ำอีกทีว่าผมสร้างบนพื้นแบบนี้นะมันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยแต่ถ้าเราสร้างบริเวณในทะเลแบบนั้นมันก็จะได้ผลผลิตที่ดีกว่าแต่แบบเนี้ยมันก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนสามารถเลือกว่าจะสร้างแบบไหนเนาะแล้วถ้าใครที่อยากให้ผมสอนสร้างอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันเนาะบ๊ายบายจ้า